หนุ่มอุดรขนลุกซู่ จุดธูปขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนได้เลขตรงกับลอตเตอรี่พี่สะใภ้แป๊ะแป๊ะหนุ่มอุดรกลับจากขายแรงงานที่เกาหลีตรงมากราบไหว้จุดธูปขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนเทียนทิพย์ขนลุกซู่ตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่ของพี่สะใภ้ห้า ใบ ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดอุดรธานีเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกที่วัดภูตะเภาทองต.กุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีมีนักท่องเที่ยวสายบุญสายพญานาคพากันทยอยเดินทางมาทำบุญสะเดาะเคราะห์รอดหินเรือสำเภาทองเพื่อเป็นสิริมงคลกราบขอพรขอโชคลาภความรักและหน้าที่การงานต่อองค์พ่อปู่อริยทรัพย์เจ้าปู่หินหยกเจ้าปู่มุจลินคราชและเจ้าแม่ตะเคียนทองที่เคยให้โชคลาภและความสมหวังกับผู้ที่ตั้งใจเดินทางมาทั้งไกลและใกล้ด้วยแรงศรัทธาถึงแม้ในวันนี้จะมีฝนตกลงมาก็ตาม นายเย็นณจรูนอายุ สี่สิบสาม ปีพร้อมด้วยพี่ชายและพี่สะใภ้เดินทางมาทำบุญขอโชคขอลาภที่วัดภูตะเภาทองหลังจากทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแล้วได้พากันมาอธิษฐานจุดธูปมงคลต่อหน้าตอตะเคียนพันปีสองพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์ปรากฏเป็นตัวเลข ห้าร้อยสี่สิบสอง ทำให้นายเย็นและพี่ชายพี่สะใภ้ต่างพากันขนลุกซู่เพราะเลข ห้าร้อยสี่สิบสอง ดันไปตรงกับเลขท้ายลอตเตอรี่ที่พี่สะใภ้ซื้อทางออนไลน์ไว้ก่อนหน้านี้จำนวน ห้า ใบคือหมายเลข สี่หกห้าห้าสี่สอง จำนวน สอง ใบและ ห้าสองเก้าห้าสี่สอง จำนวน สาม ใบคอหวยไม่รอช้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้นำไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ซึ่งเป็นความเชื่อของบุคที่ห้ามกันไม่ได้ นายเย็นเล่าว่าวันนี้ตนและพี่ชายและพี่สะใภ้เดินทางมาทำบุญที่วัดแห่งนี้หลังจากตนเดินทางกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้ที่ตนไปค้าแรงงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายรวม สิบหก ปีและได้ดูข่าวทางสื่อต่างๆว่าที่วัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ทอและให้โชคลาภกับคนที่มาทำบุญมานับไม่ถ้วนหลังกลับมาถึงบ้านสามวันก็ตั้งใจชวนกันมาทำบุญด้วยความศรัทธาถึงแม้จะมีฝนตกลงมาหนักบ้างเบาบ้างก็ไม่ทำให้พวกตนเลิกล้มความตั้งใจเลย ตนได้กราบขอพรจากองค์ปู่มุจลินคณาครเพื่อขอหน้าที่การงานความรักและคู่ครองเนื่องจากตนยังเป็นโสดก่อนจะมาจุดธูปขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนทองปรากฏเป็นเลข ห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นเลขที่ตนชอบอยู่ในใจและดันไปตระงอกับเลขท้ายลอตเตอรี่ของพี่สะใภ้ที่ซื้อทางออนไลน์ไว้ก่อนหน้านี้รวมห้าใบทำให้ตนและญาติพากันขนลุกหาก็มีโชคลาภถูกหวยรางวัลใหญ่หรือรางวัลน้อยก็จะพากันเดินทางมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์และศาลาที่วัดภูตะเภาทองแห่งนี้ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จเพราะตนมีความเชื่อเรื่องพญานาคและสิ่งลี้ลับด้วย สามพี่น้องถูกรางวัลครั้งแรกในชีวิตหลังขอโชคเทพสี่หูห้าตาพร้อมเผยเลขเด็ด สิบหก กันยายน หกหก สามพี่น้องถูกรางวัลครั้งแรกในชีวิตหลังขอโชคเทพสี่หูห้าตาพร้อมเผยเลขเด็ด สิบหก กันยายน หกหก สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ยังมูลนิธิสุบินิมิตตหนองเพรางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีรูปปั้นองค์อินแปลงสี่หูห้าตาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่ที่เดียวโดยมีขนาดความสูง ยี่สิบสี่ เมตรบนพื้นที่กว่า หก ไร่บรรยากาศของมูลนิธิแห่งนี้สงบร่มรื่นมีประชาชนเดินทางเข้ามากราบไหว้สักการบูชามากขึ้นบางส่วนเดินทางเข้ามาเผาถ่านถวายองค์อินแปลงสี่หูห้าตาเพื่อขอพรขอโชคลาภธุรกิจเจริญรุ่งเรืองซึ่งมีประชาชนหลายคนที่บอกเล่าว่าสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาถูกหวยได้โชคจากการขอพรองค์อินแปลงสี่หูหา หาตาแห่งนี้ นางพยาวสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบเก้า ปีนางพันนาสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบหก ปีและนางพันนีสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบห้า ปีสามพี่น้องอาชีพค้าขายเล่าว่าตนกับพี่สาวและน้องสาวเดินทางมากราบไหว้บูชาองค์อินแปลงสี่หูห้าตาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกหก ตอนเวลาประมาณหนึ่ง ทุ่ม วันนั้นฝนตกหนักและลมแรงมากตนได้จุดธูปขอพรให้ได้โชคลาภซึ่งตนทั้งสามคนเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกมีสามล้อแนะนำมาบอกว่าที่นี่ใกล้บ้านอยากให้มาขอพรตนจึงชวนกันมา หลังจากเมื่อได้เลขเด็ดจึงนำไปเสี่ยงโชคและเมื่อผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาคือหมายเลข เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปด ถูกหวยกันทั้งบ้านน้องสาวตนไม่เคยซื้อหวยก็ถูกตนทั้งสามคนดีใจมากคนขายลอตเตอรี่ให้ตนก็ถูกหวยด้วยวันนี้จึงเดินทางมากราบไหว้ด้วยความตั้งใจและจุดธูปขอเลขไว้แต่บอกไม่ได้ตนรีบมากลัวว่าฝนจะตกอยากฝากให้คนที่มีความเชื่อให้มาขอพรขอโชคลาภที่มูลนิธิสุบินิมิตแห่งนี้